สวัสดีครับร้าน BB GUN Infinity ครับผมก็จะมาอัปเดต blank gun ล็อตสุดท้ายนะครับของเรานะ วันนี้มาอัปเดตเป็นของค่าย Ekol ทั้งหมด หก รุ่นนะฮะก็วางอยู่ในโต๊ะนี้เลยนะครับ โอเคมาเริ่มกันตั้งแต่ตัวแรกเลย ตัวนี้ก็จะเป็นลูกโม่นะครับผม สาม นิ้ว Ekol Viper เป็นตัวสีฟูมหรือว่าสีไททันนะครับ ตัวโม่เป็นเหล็กแท้นะ วัสดุก็จะเป็นโลหะเกือบทั้งหมดเลย เป็นทรง Smith and Wesson นะครับผมงานสวยมากนะครับ สาม นิ้วสีฟูมนะฮะนี่นะครับถัดมาก็จะเป็นตัว สาม นิ้วเหมือนกัน แต่ว่าเป็นสีดำนะครับ สีดำของตัว Ekol นะครับจะไม่เหมือนของยี่ห้ออื่นนะ จะมีความเป็นแบบเหลื่อมๆนะครับสำหรับตัวสีดำตัวนี้ สาม นิ้วเหมือนกัน marking ครบนะครับ Smith and Wesson งานสวยมากนะฮะ ถัดมานะครับผมก็จะเป็น Ekol เป็นตัว Viper นะครับ สี่จุดห้า ตัวนี้ก็จะลำกล้องยาวกว่า สาม นิ้วนะครับนี่สังเกตได้ ก็ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีความพิเศษนะครับ มีการเจาะ port หลังสะพานมาให้นะครับ ตัวงานสีเดียวกันนะครับ สีดำแบบเลื่อมๆของ Ekol ยิงได้ทั้งแบบ double แล้วก็ซิงเกิลนะครับ มี marking มาให้นะ ตัวนี้ด้ามจับก็จะใหญ่กว่าตัว สาม นิ้วนะครับเนี่ยจับเต็มไม้เต็มมือมาก มีระบบส่งแรง transfer bar นะครับผม ถัดมานะครับเล็กๆน่ารักนะสำหรับคนที่ชอบสีเงินเงาโครเมียมก็แนะนำตัวนี้นะครับลำกล้องอยู่ที่ สอง นิ้วนะฮะ เป็นตัว Ekol Lit นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น Marking Smith and Wesson เหมือนกัน มันทั้งหมดนี่ก็คือบรรจุได้ หก นัดเหมือนกันนะครับ ตัวโม่เป็นเหล็กแท้ทั้งหมดเลยสำหรับ Ekol ลำกล้องตันนะฮะ ถัดมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Ekol Jack Duo นะครับ หรือว่า เอ็ม เก้าสิบสอง ของเรานั่นเองนะ ตัวนี้จะเป็นเกรดสะสมนะครับ เป็นตัวสีฟูม มีการกัดลายมาให้นะครับ แล้วก็จะมีไกนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเป็นสีทองนั่นเองนะครับ งานสวยมาก มีลวดลายทั้งกระบอกนะครับ ด้านล่างก็มีนะ ด้านข้างก็มี ด้านบนก็มีนะครับ ตัว grip ตัวนี้จะเป็นลายไม้นะครับ งานสวยมาก ยิงได้ทั้ง semi auto แล้วก็ full auto นะครับ ตัว magazine นะครับ แถมมาถึงสองแม็กเลย บรรจุได้ สิบสี่บวกหนึ่งนัดนะครับ ถือว่าจุใจมาก ลูกดกมากนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Ekol Lit นะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกโม่ลำกล้อง สอง นิ้วนะ เป็นตัวสีฟูมนะฮะ หรือว่าสีไททันนั่นเองนะครับ ก็จะมี marking นะ marking เป็น Smith and Wesson เหมือนกัน ยิงได้ double แล้วก็ซิงเกิลนะครับ มีตัวส่งแรง transfer bar ข้างหลังนะครับ blank gun ลำกล้องตันทุกตัวนะครับ แบบนี้นะ อ่าโอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมมาอัปเดตให้เพื่อนฟังวันนี้นะครับ มีทั้งหมด หก รุ่นนะครับ ชอบตัวไหนก็จับจองกันได้เลยนะครับผมติดต่อมาได้ช่องทางเดิมนะครับ
ช่องทางติดต่อ สแกน คิว อาร์ โค้ดที่หน้าจอ เพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ